แต่เมื่อถึงตอนนอนหลับ ให้พระพุทธเจ้า จับสึก ตั้งใจ จะบวชลูกหลาน จึงรีบ ได้โปรดปราณี
โบราณว่าใครบวชมักทัน ประเพณีไทยต้องตัดใจบวชกลางพรรษา บวชแล้วแม่น้องแก้วพี่จะต้องขอลา แสนห่วงแก้วตา
โอ้
โอ้ยใครเนาะใส่บาตรเอาเส้นผมมาให้พระนี่นะ ก็ละ ไอ้มือก็เศร้าเศร้าหาจับไปได้ทักที่เส้นผมนั่นนะ ไอ้ที่แดงร่างก็เลย
สะนะโมนมัสการข้าพเจ้า จะขอไหว้เอกคุณพระพุทธผู้เลิศล้ำจะขอไหว้เอกคุณพระธรรมมันยิ่งยงจะขอไหว้เอกคุณพระสงฆ์อันทรงศีลตั้งเทพาอารักษ์ก็เกลื่อนกลาดเทวดาในกาศทุกชั้นฟ้าเสด็จลงมาช่วยเอกคุมโทษและคุมภัยพร้อมด้วยญาติมิตรทั้งหลายอันเป็นต้นศรัทธาที่ คุณพนมในติดต่อให้หมอสมยศเมืองยามาประกอบพิธีมงคลทำขวัญในแก่เจ้านาคอย่างนั้นน้องเนยได้กล่าวประวัติ
คำว่านาค มาจากไหน
คำว่านาคมาจากไหนลูก
แล้วก็มากมีงานบวชนาคสนุกสนาน
เชิญพี่น้อง
เลื่อมใส ขอฝากชื่อนาคเอาไว้ ก่อนที่จะ
ฉันเพลกันอยู่ปรากฏว่า ภิกษุใหม่แปลงจากพญานาค มัวแต่เผลอหลับกลางวันลุกไม่ได้ตื่นมาฉันเพลร่างกายก็เลยกลับไปเป็นนาค พระทั้งหลายไปเห็นก็นำความนี้ไปทูลพุทธเจ้า ว่ามีงูใหญ่นะมากินพระใหม่ไปซะแล้ว พระพุทธองค์ทรงทราบก็เล็งข่ายพยานดูรู้ว่ามีพญานาคแปลงกาย ก็จึงได้ เรียกประชุมสงฆ์ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเข้าสู่ที่ประชุมสงฆ์แล้วก็บอกว่าดูก่อนท่านพญานาคท่านกลับไปรักษาศีลเถอะแล้วท่านจะได้เกิดเป็นมนุษย์อย่างแน่แท้ดังนั้นพญานาคก็ได้ลากลับไปหลังจากนั้นก็ได้ฝากนามเอาไว้ว่าใครจะบวชก็ขอให้เรียกว่าศาสนาอย่างนั้นก็ขอให้นาคจง ขอริเริ่มเพิ่มนิพรทุกท่านทุกคน จงคอยฟังโปรดจำตั้งรีนวัตรีตรองบ้างสมยศจะแทกให้ฟังเรื่องกำเนิดคน
พุทธกาลมานานไม่น้อย 2,500 บางคนลักษณะของสัตว์นะมาปัดนะอีตนแทบจะท่วมท้นพระธรณี
มีหญิงกับชายมียายกับตานะให้กำเนิดมา
จังแสนลำบากอยากเย็นละนักหนา ต่างคนต่างมา ต่างกัน
ตามพวกมาจากเมืองมนุษย์ในบ้านก็จุติลงมาจาก
เกินร้องไม่ได้
ลบเพชรดีกลบบาดแผลที่บอกให้แม่เสียใจ น้ำนมแม่เลี้ยงมาผ้าใหญ่ ลูกตอบแทนได้น้ำตา เหตุให้แม่ต้องนำแก้ปัญหา ที่ลูกชาย ขาดแต่เรื่องใด น่าจำไว้ให้ดีนะลูก สาวแหล่สาวแหล่จ้าสาวแหล่ ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา แม่ตาวานได้พบน้องคืนนานสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี เอาใครจะรำก็รำได้แม่เด้อ
โอ้สาวแหล่บางนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนักเลงเซ ไอ้ขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบางนา มาหาน้องหวังประคองความ ไอ้จากทองมาขอแต่งข้าดอกแพงอายพร้อม
มา ลัย ถ้าเป็นไม้สี แม่ไม้ต้องเปิดค่อยๆโล เอ้ยเอ้ยชอ
นี่ช่างงามเลิศโลนนะเป็นนักเป็นนานี่จะอ่อนจะแค่น่าจะแก่จะอย่างโรพูนในช่างงามสมบูรณ์ในใครกับรุดในชำนาญอายุรุ่นราวคนย่างเขาที่พ่อกับผมมาดามคิวดอกก็แลดูงามในสง่าในจะรังกามประสานและรูปนอกเป็นงอกข้างในมันมองและเสียจางใครโนใครช่างประดิษฐ์ในกระดาบว่าชานที่สวยเพชรนะอันนี้ข้าก็แลดูพลอยลูกว่าว่ามันช่างขาวในตาน่าจะ งามเลิศวิไลเขาจึงนำใบสีมาตั้งเอาไว้ อยู่ในโรง พิธี เอาใครนั่งอยู่ตรงนั้นไอ้ลานของสักสองสามที ใครเสียงดีก็โหด้วยอำนวยชัย
โอ้ ย
เราจะเวียนทั้ง3รอบนับรอบแรกเราภาวนาว่าพุทธชัยยะชัยมังคลังบัสสิทธิเมรอบสองก็ธรรมะชัยยะชัยมังคลังบัสสิทธิเม รอบสามก็สังฆชัยยะชัยมังคลังบัสสิทธิเม หรือจำไม่ได้ก็กล่าวว่าชโยชยะชโยชยะขอพระนางชนะ
ชัย จงชนะ เหล่าหมู่มารแคล้วคลาดจากภัยพานให้สุขสันต์ทั้งกาย